สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ panlovetarot นะคะ channel แห่งการดูดวงในไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ นี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่ามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นใช้เซนส์นะคะ คุยกับคุณว่าอย่างไรนะคะ ตัวเขานะคะอาจจะเป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากมายนะคะ นิ่งเงียบเฉยเนี่ยคือบุคลิกส่วนตัวของเขาเลย ในความเฉยของเขา ในความนิ่งของเขาไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไร คิดนะ เนี่ย7เหรียญ มีการคิดแล้วก็เฝ้าทนุถนอมความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พอสมควรนะคะ เพียงแต่เขาเป็นคนที่ไม่อยากที่จะคาดหวังอะไรมากจนเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไร ยังไม่ถึงเวลามากกว่า เขามีการเฝ้ารอใครบางคน ซึ่งเขามีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลด้วย เขาอยากที่จะได้ความรักที่ดีและความรักที่มั่นคง เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็คนฉลาด คนที่เขาอยากอ่าน เสมือนอ่านใจอ่านหนังสือ ไปนานๆ เขาอยากจะรู้ เรื่องราวของคุณทุกช่วงทุกตอนนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ถามกับคุณตรงๆ เพราะเขาไม่กล้า มันไม่มีสิทธิ์หรือสถานะนั้นที่เขาจะถามได้นะคะ ในทุกค่ำคืน คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะหยิบรูปของคุณที่อยู่ในมือถือ หรือ ปัดฝืดขึ้นมาดูข้อความเก่าๆ เขาไม่เคยได้ลบ เขาอาจจะมีการเซฟเอาไว้นะคะ สำหรับ บางข้อความที่มันอ่านแล้วมันกินใจหรือว่าอ่านแล้วมันส่งผ่านอารมณ์ถึงเขาได้มากๆ และค่ำคืนนี้เขาอยากจะใช้เซนส์คุยกับคุณว่า เธอรู้ไหมว่า ตัวเราเน่ะ มีการ ได้ภาวนาแล้วก็คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่อนข้างเยอะนะ ตัวเธออาจจะมองว่าเรานิ่งเราเฉยทำเป็นไม่สนใจเธอเนี่ย แต่อยากจะบอกให้ได้รับรู้เลยนะ ว่าเธอ อยู่กลางใจเรา เข้ามาอยู่ในพื้นที่ใจเรา เต็มเลยนะ และเธอเป็นอะไรทุกค่ำคืนน่ะ เธอจะต้องเข้ามาอยู่ในหัวสมองเราเนี่ย เราไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวได้เลย เธอรู้ไหมว่ามันทรมานสักแค่ไหน กับการที่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันและอยู่ห่างไกลกันแบบเนี้ย แต่เราอยากจะบอกเธอว่าเธออย่าได้ลังเลแล้วก็สงสัยเลยว่าเรามีใคร เราไม่มีใครนอกจากเธอนั่นแหละ ที่อยู่ใน